โถไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่งยังน่ะฮะมันจะโยกเขาก่อนยังน่ะโอ้โห
เผา
สามตัวไปไปพอจิ้นก่อนไปพอจิ้นก่อนจิ้นโง่จะจิ้นควายจะไหม
กลัวแมงมุม
เดี๋ยวผมจะพอเหอะไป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 
ถ้วยน้อยถ้วยจานอยู่หลังบ้านเขาไปเอาเลย
เออเออเดี๋ยวจัดการจัดการ พี่ผมจะเอามันแห้มล่ำเด้อจิ้นควายนะอืม
โอ้ตาย
โอ้แล้วล่ำเดี๋ยวนี้ยังไงก็เหลือสามคนเออนะป๊าดเออ
หมอเหรอ เยอะ
เดี๋ยวก็เอากัน คนพี่คนลือก็โหนี่ยังมาพวกเขาอยู่
หมอรอหลักพวกเหรอ
นี่กะนี่กะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นก่อนจะเนี่ยกะอย่างน่ะไส้หมูเนาะไปแล้ว
นี่เหรอมารู้น่ะ
เออเนี่ยเนี่ยไส้หมูมันจะกันเนี่ยเออเดี๋ยวกันเนี่ยไอ้แก้วมาลุ้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย มาก่อนไปตันไอ้
มาก่อนอย่างก็เนี่ย
เออไอ้แซมนี่ยังแน่ เหรอจีนย่างจานจดเลยมงอีลิ้นไหม้เมากันเนี่ยของมันเนาะ
ใช่
โห่แห่ลิ้นไหม้เมาเคออกกันเนี่ย
มารู้เหรอหรือได้ค่ะก็
เออ เออนะว่างั้น โอ้พิษละเว้ยนั่งเพศดีกว่าเว้ยนั่งโอโต้บ่ไหวเว้ยบัดเติ้งเว้ย
ที่ผมฟาดไปแล้วหรอ
อืมบัดเติ้งบัดเติ้ง